วันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ ได้ต้อนรับ ท่านผู้ว่าการภาค สามสามห้าศูนย์ Rotary สากล คุณมิตสึทากะอิดะนะคะ นายกสโมสรและมวลมิตรโรทาเรียนทุกท่านนะคะ ก็จากวิดีทัศน์แล้วก็ที่ท่านได้รวมกันมาในเป็นพลังในครั้งนี้ก็ทางโรงพยาบาลเสนาก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้สนับสนุนในเครื่องมือทางการแพทย์ อย่างที่ท่านคุณหมอเชษฐ์นะคะ ที่เป็นหัวหน้าห้องผ่าตัดเนี่ยได้กล่าวก็คือในส่วนนั้นก็จะได้นำเครื่องมือที่ สนับสนุนทำให้แพทย์ที่มีความมีความเป็นวิชาการอยู่แล้วเนี่ยพอมีเครื่องมือที่ดีก็จะสามารถทำให้คนไข้เนี่ยลดภาวะแทรกซ้อนต่างๆในด้านการผ่าตัดได้เป็นอย่างดีนะคะ หรือแม้กระทั่งในผู้ป่วยในแม้กระทั่งพยาบาลผู้ช่วยเหลือพยาบาลนะคะ ทุกอย่างก็คือจะตกเป็นประโยชน์กับคนไข้ที่มารับบริการที่โรงพยาบาลเสนา ซึ่งก็จะไม่ใช่แค่เฉพาะอำเภอเสนา ก็จะเป็นเครือข่ายที่เรารับการดูแลส่งต่อในข้างเคียงของอำเภอพระนครศรีอยุธยาด้วยนะคะ ก็ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านในโอกาสนี้นะคะ
และได้ทำการสำรวจความต้องการของโรงพยาบาลทำให้ทราบถึงความจำเป็น นำมาสู่การเขียนโครงการโดยได้รับการสนับสนุนจากโครงการทุนสมทบมูลนิธิ Rotary ของ Rotary สากล Rotary Club of Tokyo Central Park ภาค สองแปดห้าศูนย์ ประเทศญี่ปุ่น และสโมสรผู้มี สิบหก สโมสรด้วยกัน ตามที่ทุกท่านได้ทราบแล้วนะครับ ก็เป็นที่มาซึ่งโครงการนี้ทำเสร็จไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะครับ แต่เนื่องจากว่า ติดในช่วงสภาวะ การแพร่ระบาดของโควิดก็เลยยังไม่ได้ทำพิธีส่งมอบอย่างเป็นทางการนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเป็นอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ อดีตผู้ว่าการภาคมารศรีสกุลหลิวนะครับ
และแขกผู้มีเกียรติค่ะ วันนี้ดิฉันมีความยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่ได้มาเป็นสักขีพยาน ในการมอบเครื่องมือเครื่องมือแพทย์ ตามโครงการบำเพ็ญประโยชน์ของ สิบ กว่าสโมสรในภาค สามสามห้าศูนย์ ของเรานะคะ
ถ้าเข้ามาประชุมแล้วไม่สนุกก็ไม่ใช่เป็น Rotary นะครับ คือต้องสนุกต้องมี ความอะไรนะฮะความสนใจต้องมีอะไรที่ที่อยากจะเข้าร่วมอันนี้เป็น Rotary นะครับ วันนี้ผมคิดว่า หลายท่านน่าจะมีความรู้สึกเข้ามาแล้วมีความสุขใช่ไหมครับ คือมีความ รู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรของเราใช่ไหมครับ ผมใช่ไหมครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ก็ อยากจะให้มีโอกาสแบบนี้นะครับบ่อยๆจริงๆก็คือก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่ผม ได้รับมอบหมายที่ทำงานกับภาคนะครับผมเคยประกาศหนึ่งก็คือ อยากจะรู้จักกับพวกผู้ช่วยผู้ว่าการภาคอยากจะอยู่ใกล้ชิดกับนายกทุกท่าน ผมคิดว่าภาคของเรามีความสามารถ แล้วคิดว่าจะทำกิจกรรมนี้ต่อไปนะครับ แล้วก็อยากจะขอบคุณ ทุกๆคนนะครับที่มาตรงนี้นะครับ